บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวัน สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกัน ประจำวันที่ยี่สิบหกเดือนเมษายนในหัวข้อเรื่อง อายุเป็นเพียงตัวเลข และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม หนึ่งทิโมธีบทที่สี่ ข้อที่หกถึงข้อสิบสามนะครับ พระธรรมหนึ่งทิโมธีบทที่สี่ ข้อที่หกถึงข้อสิบสาม ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ถ้าท่านจะให้คำแนะนำเหล่านี้แก่พวกพี่น้อง ท่านก็จะเป็นผู้รับใช้ที่ดีของพระเยซูคริสต์ เจริญด้วยคำสอนแห่งความเชื่อ และด้วยหลักธรรมอันดี ที่ท่านได้ประพฤติตามนั้น อย่าใส่ใจกับเทพนิยายอันหาสาระมิได้ จงฝึกตนในทางธรรม เพราะถ้าการฝึกทางกายนั้นมีประโยชน์อยู่บ้าง ทางของพระเจ้าก็มีประโยชน์ในทุกทาง เพราะทรงไว้ ซึ่งประโยชน์สำหรับชีวิตปัจจุบันและชีวิตอนาคตด้วย ข้อความต่อไปนี้เป็นความจริง และควรแก่การรับไว้ เหตุที่เราตรากตรำทำงานและทนสู้ ก็เพราะว่าเรามีความหวังใจในพระเจ้าผู้ดำรงพระชน พระผู้ช่วยให้รอดของคนทั้งปวงโดยเฉพาะ ของผู้ที่เชื่อในพระองค์ จงสั่งและสอนสิ่งเหล่านี้ อย่าให้ผู้ใดหมิ่นประมาทความหนุ่มแน่นของท่าน แต่จงเป็นแบบอย่างแก่คนที่เชื่อทั้งปวงทั้งในทางวาจาและการประพฤติในความรัก ในความเชื่อและในความบริสุทธิ์ จงใฝ่ใจในการอ่านพระคัมภีร์ในที่ประชุม ในการเทศนาและในการสั่งสอนจนกว่าเราจะมา คุณผู้ฟังครับ ความเยาว์วัยไม่ควรจะเป็นอุปสรรคต่อการประสบความสำเร็จนะครับโดยเฉพาะในกรณีของมิไคล่าอายุเพียงสิบเอ็ดปีเท่านั้นแทนที่จะตั้งโต๊ะขายน้ำมะนาวธรรมดา มิไคล่าได้เปิดกิจการขายน้ำมะนาวนะครับน้ำมะนาวภายใต้ ชื่อว่ามีแอนเดอบี เริ่มต้นจากสูตรของคุณยาย จนได้เงินลงทุนถึง หกหมื่น ดอลลาร์จากนักลงทุนในรายการโทรทัศน์ Shark Tank นะครับเธอยังได้เซ็นสัญญาขายน้ำมะนาวในเครือร้านขายของชำเจ้าใหญ่ ที่มีถึง ห้าสิบห้า สาขาด้วยกัน คุณผู้ฟังครับแรงผลักดันและก็ความฝันของมิไคล่า ทำให้เรานึกย้อนไปถึงถ้อยคำของท่านอาจารย์เปาโลต่อทิโมธี ซึ่งท่านได้กล่าวว่าอย่าให้ผู้ใดหมิ่นประมาทความหนุ่มแน่นของท่าน นะครับถึงแม้ว่าทิโมธี จะไม่ใช่เด็กๆเท่ากับมิไคล่าก็ตาม แต่ก็น่าจะอายุน้อยกว่าคนส่วนใหญ่ในคริสตจักรมากนะครับ หลังผ่านการฝึกงานกับอัครทูตเปาโล บางคนก็ยังคิดว่าทิโมธีไม่เป็นผู้ใหญ่พอที่จะนำพวกเขา แทนที่จะแนะนำให้ทิโมธีพิสูจน์ตัวเองด้วยการแสดงเอกสารรับรองต่างๆเปาโลหนุนใจให้เขาสำแดงความเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณในทางวาจา การใช้ชีวิตการรักสมาชิกผู้เชื่อการสำแดงความเชื่อและรักษาความบริสุทธิ์ทางเพศ นะครับไม่มีใครดูหมิ่นเขาที่เป็นอาจารย์และศิษยาภิบาลได้ถ้าเขามีชีวิตที่เป็นแบบอย่างจากพระเจ้า คุณผู้ฟังครับ ไม่ว่าเราจะอายุเท่าใดก็ตาม เราสามารถที่จะมีอิทธิพลต่อโลกได้ เราทำได้โดยการมีชีวิตที่เป็นแบบอย่างที่มีพระคริสต์เป็นจุดศูนย์กลางแก่ผู้อื่นในขณะที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมสิ่งจำเป็นแก่เรา เพราะฉะนั้นขอให้พระองค์ทรงปั้นแต่งชีวิตของเราด้วยพระกิตติคุณ เพื่อไม่ว่าเราจะอายุสิบเจ็ดปีหรือจะเจ็ดสิบปีก็ตามเราจะคู่ควรแก่การแบ่งปันข่าวประเสริฐกับผู้อื่น และสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านลองคิดและใคร่ครวญดูว่า พระเจ้าทรงช่วยคุณในการเติบโตและเกิดผลฝ่ายวิญญาณเพื่อพระองค์อย่างไรบ้าง นะครับและเพราะเหตุใดอายุจึงไม่ใช่ปัจจัยที่สำคัญที่สุดในการรับใช้พระเยซู และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์เจ้าข้า ขอพระองค์ได้ทรงโปรดช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นแบบอย่างชีวิตที่อุทิศต่อพระเยซูอย่างแท้จริง ทั้งในการพูดการประพฤติและความเชื่อ และการรักผู้อื่น จึงขออธิษฐานกราบทูลต่อพระองค์ทั้งสิ้นนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการจะสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับพันธกิจมานาประจำวันเพื่อติดต่อขอรับหนังสือเฝ้าเดี่ยวมานาประจำวัน ซึ่งไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นติดต่อผ่านช่องทางดังนี้ จดหมายหรือไปรษณียบัตรจากหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวันตู้ปนสามสิบห้าปนฝหัวหมากกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันผมสันทัดพร้อมทีมงานถือโอกาสลากันไปก่อนพบกันใหม่กับรายการในวันต่อไปสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
ยังมีคนนับล้านไม่เคยจะได้ฟัง ยังคงมีความหวังที่คนไม่เข้าใจ ชีวิตที่ยังไม่มีจุดหมายไม่มีหนทางก้าวไป ไม่มีใครช่วยนำ วันเวลาที่เหลือคงมีอีกไม่นาน ใครจะเป็นคนนั้นที่นำความรักไป แบ่งปัน ให้คนทุกคนได้ฟัง เรื่องราวที่เป็นความหวังให้เขาได้เข้าใจ ว่าเรายอมตายที่บนกางเขนเพื่อคน ทุกๆคน เรายอมทนและทรมานเพื่อให้ชีวิตใหม่ เราจะใช้ผู้ใด และผู้ใดจะไปแทนเรา ผู้ใดจะไปแทนเรา ผู้ใดจะไปกับเรา วันเวลาที่เหลือคงมีอีกไม่นาน ใครจะเป็นคนนั้นที่นำความรักไป แบ่งปั น ให้คนทุกคนได้ฟัง เรื่องราวที่เป็นความหวังให้เขาได้เข้าใจ ว่าเรายอมตายที่บนกางเขนเพื่อคน ทุกๆคน เรายอมทนและทรมานเพื่อให้ชีวิตใหม่ เราจะใช้ผู้ใด และผู้ใดจะไปแทนเรา ผู้ใดจะไปแทนเรา ผู้ใดจะไปกับเรา เพราะเรายอมตายที่บนกางเขนเพื่อคน ทุกๆคน เรายอมทนและทรมานเพื่อให้ชีวิตใหม่ เราจะใช้ผู้ใด และผู้ใดจะไปแทนเรา ผู้ใดจะไปแทนเรา ผู้ใดจะไป กับเรา